แคร์พลัสมีด้วยค่ะ
มาชมกันต่อเลยค่ะลูกค้าในลำดับที่ห้าสิบเอ็ดต่อบริการเลยค่ะมาดูกับ ซี อาร์ วี ลูกค้าตัว E กันนี้ค่ะรถสิบสองเจ็ดสามลูกค้าสองใบสี่รถเกียร์ออโต้นะลูกค้าคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่สองแสนบาท
เชิญค่ะหนึ่งท่าน
เปิดราคามาแล้วค่ะสองแสนบาทที่ร้านให้ราคามาแล้วที่ไหนมากกว่าสองแสนบาทเชิญเลยค่ะสู้ต่อปีต่อสองพันอะไรราคาไปแล้วค่ะสองแสนสองพันราคาไปแล้วสี่พันราคาเป็นอะไรแล้วค่ะสองแสนสี่พันอะไรสู้ต่ออยู่ราคาหกพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนหกพันราคาไปแล้วสู้ต่อไปต่อราคาแปดพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนแปดพันลูกค้าเลยนะสองแสนแปดพันสองแสนหนึ่งหมื่นสองราคาไปแล้วค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นสองพันที่ร้านราคาไปแล้วค่ะสองหนึ่งสองที่ร้านนะสองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันอะไรราคาไปแล้วค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันราคาไปแล้วที่ร้านสู้ต่อปีต่อแปดพันราคาไปแล้วค่ะสองหนึ่งแปดราคาไปแล้วที่ร้านสองพันสองพันนับหนึ่งสองพันนับสองสองแสนหนึ่งหมื่นแปดพันลูกค้าออนไลน์นะสองศูนย์ราคาไปแล้วค่ะสองแสนสองหมื่นสองพันอะไรราคาไปแล้วค่ะสองสองสองลูกค้าอะไรนะสี่พันราคาไปแล้วค่ะสองแสนสองหมื่นสี่พันลูกค้าอะไรสองแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนสองหมื่นหกพันราคาแล้วแปดพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนแปดสามศูนย์สองราคาเป็นออนไลน์แล้วค่ะสู้ต่อปีต่อได้เลยสองแสนสามหมื่นสองพันนับหนึ่งสองสามสี่ราคาไปแล้วสองแสนสามหมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนสามหมื่นหกพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสองสามแปดราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อปีต่อได้สี่ศูนย์ราคาไปแล้วสิบบาทสิบบาทนับหนึ่งสิบบาทนับสองสองแสนสี่หมื่นสองพันออนไลน์ราคาไปแล้วค่ะสองแสนสี่หมื่นสองพันนับหนึ่งสองแสนสี่หมื่นสี่พันราคาไปแล้วสู้ต่อปีต่อได้เลยสองแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งสองแสนสี่พันนับสองสองแสนสี่หมื่นสี่พันลูกค้าออนไลน์ไปหมายเลขสามศูนย์สี่เก้าหกพันราคาไปแล้วค่ะสู้ต่อปีต่อได้เลยสองแสนสี่หมื่นหกพันนับหนึ่งสองพันนับสองสองแสนสี่หมื่นแปดพันราคาไปแล้วค่ะสิบพันสิบพันนับหนึ่งสิบพันนับสองสองแสนสี่หมื่นแปดพันลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สองสี่เก้าสองแสนสี่หมื่นแปดพันห้าศูนย์ราคาไปแล้วค่ะแสนห้าบาทสิบพันนับหนึ่งสิบพันนับสองสองแสนห้าลูกค้าออนไลน์ไปหมายเลขสามศูนย์สี่หนึ่งสองนะสองแสนห้าหมื่นบาทสองพันราคาไปแล้วค่ะสองแสนห้าหมื่นสองพันสองแสนห้าหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองสองสองแสนห้าหมื่นสองพันบาทลูกค้าออนไลน์สามศูนย์สองสี่เก้านะสองแสนห้าหมื่นสองพันบาทนับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ลูกค้าป้ายหมายเลข สามศูนย์สองสี่เก้า สามศูนย์สองสี่เก้า ได้ไป สองแสนห้าหมื่นสองพัน บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ